โว้วตัวละคร title screen ชุดใหม่ว่ะ
いっちゃ行ってみっか。
ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับคอนเทนต์สุ่มกาชากันอีกครั้ง กับตัวละครใหม่ พร้อมอีเวนต์ใหม่ สัญลักษณ์ที่เห็นนะครับ RedRibbonArmyRevivalCampaign หรือว่าแคมเปญกองทัพโบแดงคืนชีพนั่นเอง อย่างที่บอกนะครับ พร้อมตัวละครใหม่ เรามาดูพรีวิวตัวละครกันก่อน
ほう。ではこいつはどうかな。仕留める。捕らえたぞ。スーパーサイヤ人。大した力だが、それで勝てるとは思わんことだ。バカめ。その動き、すべて予測済みだ。
กิมมิคหมวกหลุดของตัวละครนี้ก็ยังอยู่นะ เป็นกิมมิคที่เกมใส่เข้ามาตั้งแต่มีตัวละครนี้เข้ามาในเกมตั้งแต่แรกเลยนะครับ มีเฉพาะตัวละคร Sparking เท่านั้น คือตัวละคร Extreme เนี่ย รู้สึกว่าจะไม่มีหมวก
なるほど。
ตัวละครฟรีก็น่าจะไม่มีหมวกนะ
苦しんで死にたいようだな。
น่าจะมีแค่ตัวละคร Sparking ที่เป็นตัวละครกาชาตัวแรกก็คือ 13 ตัวเก่า
て解散。
ตัวสีน้ำเงิน
こいつでどうだ。
ซึ่งตัวใหม่ก็สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ เพิ่มเติมคือแปลงร่างได้ด้วย ตัวเก่าแปลงร่างไม่ได้นะ ตัวแปลงร่างก็เป็นอีกตัวหนึ่งอีกสีหนึ่ง
終わらせてやる。
Legendary Finish นะ
孫悟空、
ภาพรวมแอนิเมชัน
貴様は地獄行きだ。
ผมโอเคนะ ถือว่าดูดีเลย Legend Limited Android 13 มนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 13และยังไม่หมดเพียง
ターゲットを捕捉。
同時攻撃開始。
เท่านั้นนะครับ ตู้นี้เรายังมีตัวละคร 1% ด้วย Sparking ตัวละคร Sparking ปกตินั่นเองนะครับ
飛ぼ
孫悟空、
หลังจากที่ตู้ที่แล้วไม่มีนะ
復讐を果たす。データ取得。
งงมากทำไมถึงไม่มี
孫悟空。
ตู้นี้กลับมามีตัวละคร Sparking ข้างตู้อีกครั้งหนึ่งแล้ว เป็นเรื่องที่ดี
変わろう。
และไม่ควรที่จะหายไปไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ
同時攻撃開始。
ここまで。いや、消えろ。
แอนิเมชันก็ดูดีเหมือนกันนะครับ
使命は全うした。
残すは地球征服のみ。
สำหรับตัวข้างตู้ แน่นอน Tag Character Android 14 and Android 15 นะมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 14 และหมายเลข 15 พร้อมตัว Supporter นั่นก็คือ มาจูบ โอเค งั้นเรามาเริ่มเปิดกาชากันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตัว feature กันก่อนเนาะ ไป เริ่มจากพระเอกของเราครับ Android 13 LF Sparking ข้างตู้ Android 14 and Android 15 นะครับ สีเหลืองเขียวเหลืองนะ Supporter ตัวที่ 3 ของเกมนะครับ มาจุบนั่นเอง แล้วก็ LF ข้างตู้นะครับ เริ่มจากโกคูวาร์ปขึ้นเต่าจากภาคเซล โกคู Spirit Bomb มือเดียวจาก The Movie เทเลส เซลระเบิดตัวเองนะครับ แกมมา1แกมมา2ที่เพิ่งได้ Equipment ชิ้นที่ 2 ไป โกคูหมัดมังกร LF เซนไคตัวสีเขียว แล้วก็โบลี่ LF เซนไคตัวสีน้ำเงิน แน่นอนพวกตัวเซนไคก็มาเพื่อ buff ตัวละครใหม่นะครับ สีก็ตามตัวละครใหม่ทั้งคู่ โอเคเรามาดู line up กันต่อนะ แน่นอนนะครับ LF 0.5% Sparking ข้างตู้ 1% และ Supporter 2% นอกนั้นก็เป็นข้างตู้ที่มาเพื่อ buff เท่านั้นไม่มีอะไรให้พูดถึง ฉะนั้นเราจะไม่พูดถึง แน่นอนตัวที่เราต้องการก็คือ 3 ตัวหลักนั่นเอง เรามาดู step ก็เหมือนเดิมนะครับ มีทั้งหมด 4 5 6 step เหมือนเดิม step ที่ 6 step ฟรี เอ๊ะเดี๋ยวก่อน step 4 นี้น่าจะ supporter rate คูณ 2 นะครับ ไม่น่าจะมี step การันตี Extreme ละ โอเค ไปเริ่มกันเลย
やるしかねえか。
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ขอ skip ก่อนนะฮะ ผมว่าผมลืมอะไรบางอย่างไปวะ ลืมดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดแป๊บ โอเคผมมาแล้ว ประโยชน์ของการดาวน์โหลดอก็คือเวลาโหลดมันจะไม่ได้โหลดอันที่ยังไม่เคยโหลดนะครับ เราจะไม่รู้ว่าข้อมูลที่ไม่เคยโหลดนั้นมันจะคืออะไร เพราะว่าเราโหลดไปหมดแล้วนั่นเอง เป็นการได้ลุ้นอย่างหนึ่งโอเค เรามาเปิดรอบที่2กันต่อนะครับ <sighs> อะไรก็ได้ที่ออกจากท้องฟ้าสีเขียวอ่ะ ผมเกลียดท้องฟ้าสีเขียวจริงๆเลยว่ะ ดูสีแดงก็ตามนั้นนะฮะพอมันเป็นท้องฟ้าสีเขียวมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ลุ้นอะไรเลยอะทุกครั้งเลยนะ
俺は前のさあ行く。
ครับ นั่นแหละฮะ ไป step ต่อไปครับ ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ท้องฟ้าสีเขียว
おめえをぶっ倒す。
ได้ยินไหมเนี่ย รอบนี้แปลงร่างนะครับ เป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วไงต่อ มือสีแดงเหมือนเดิม แพ้ด้วย มีใครมาช่วยไหม ไม่มี ระเบิดไปอย่างนั้น เฉยๆเลย
お前は
任せ。
では、俺が。
เยี่ยมไปเลย ต่อไป supporter rate คูณ2 แต่ว่า ขอผมเปลี่ยนหน้าปกแป๊บ มันต้อง
任務の邪魔をする者
ใช้เคล็ดกันหน่อยละ
まとめて殺す。
เราจะเอาหมายเลข13 เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นหมายเลข13 ใช่ไหม โอเคไป ต้องมาแล้วล่ะ มันช่วยไหมเนี่ย อย่าว่าแต่มาเลย ท้องฟ้ามันยังไม่เปลี่ยนสีเลยฮะ แปลงร่างเหมือนเดิม แต่รอบนี้ต่อยชนะ แล้วก็แพ้ มีใครมาช่วยไหม ไม่มีเหมือนเดิม
行きますよ。
เออเว้ย
殲滅。
เฮ้ย
クーラ
อ้าว แต่เราได้ supporter มาแล้วนะครับ
俺に任せてください。
ไม่ต้องใช้เหรียญแรกแล้ว มาจุ๊บมาหาเราแล้ว โอเค ให้
クーラ飛行。
มันก็ยังสมกับเป็น step supporter rate คูณ2อยู่นะ
何 を
supporter rate drop 4% นะครับ step นี้
本気で。
โอเค ได้ตัวหนึ่งก็ยังดี ไงต่อ ไปกันต่อครับ step ที่5ขอท้องฟ้าสีอื่น
オラが相手だ。
อย่างนี้ให้มันลุ้นๆหน่อย มีดราก้อนบอลนะครับ แปลงเป็นซูเปอร์ไซย่า ท้องฟ้าสีแดงนาเมกกำลังจะระเบิด โกลเด้นพูการันตี1 sparking แน่นอนนะครับ ด้านพลังแพ้อย่างเงี้ย แต่รอบนี้ต้องมีคนมาช่วยแล้วล่ะ เป็นซูเปอร์เบจิต้านะครับ มาช่วยดัน และฟรีเซอร์ก็ แตกพ่ายไป มาดูซิว่าเราจะได้อะไรรอบนี้
さあ、俺に任せてください。
ได้ supporter ตัวที่2นะครับ
とどめは私が刺す。
Sparking Android 18 โอ้
ここからが本。
ตันแล้วอะ
そう簡単に。
ทรัง เอ้าแล้ว Sparking ไอ้ไม่ใช่
俺に任せてください。
supporter อีก1ตัวนะครับ
俺はもっと。
ได้อยู่ได้อยู่ โอเค supporter level up level 3แล้วนั่นเอง ใช้ได้ มา step สุดท้ายสำหรับรอบแรกนะครับ
おめえをぶっ
โอ้กลับมาท้องฟ้าสีเขียวอีกแล้ว3 pot นะครับ อยากจะลุ้นก็ลุ้นไม่ขึ้น
オラの全力だ。覚悟しろ。
แปลงร่าง
オラの勝ちだ。
แล้วไง อ้าวรอบนี้ดันชนะว่ะ อาจจะมีอะไรดีๆนะครับ Sparking โอ้เก่าจัด
逃げても無。
俺はフリーザ軍。
ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นแต่ว่า
俺もちゃん。
17 ตัวเมื่อกี้ดาวผมยังไม่ตันนะ
ここからが本。
ขอตัวอะไรก็ได้ที่ดาวไม่ตันนะ
俺を倒
โอเค ยังโอเคมากเอ้ย เฟกเอาอ่ะ ไม่มีปุ่ม skip
ターゲットを捕捉。同時攻撃開始。
มาแล้วครับ Sparking ข้างตู้ ตัวแรก
クーラ飛行。
โอเคก็ยังดีก็ยังได้ตัวใหม่วะ
殺しちゃう。
มาแบบ fake out ด้วยAndroid 17 ผม 4 ดาวแดง เราได้ตัวใหม่มาแล้ว 1 ตัวไม่รวม supporter นะครับ ไหนดู Exchange Shop สิแน่นอนเราไม่ต้องแลกแล้ว เพราะเราได้จากการเปิดตู้กาชาแล้วนั่นเองนะครับ ค่อยไปเพิ่มเลเวลกันทีหลังเนาะ โอเค ก่อนจะไปเปิดรอบที่2นะครับ ขอเปลี่ยนหน้าปกอีกสักตัวหนึ่งดีกว่า ทีนี้ โอเค นี่เรียบร้อย เรามาเปลี่ยนเป็นร่าง Fusion Android 13 บ้างนะครับ โอเค แล้วเริ่มรอบที่2กันเลย
おめえをぶっ倒す。
เขียวอีกแล้ว
俺にやらせろ、カカロット。
แล้วมีเบจิต้ามาช่วย ก็ไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆนะ
これで終わりだ。ビッグバン。
こんなことが。
これが最
อ้าว มี sparking ว่ะ
俺は鳥。
โอ้ โอเค ตามนั้นฮะ ก็ไม่แปลกใจ ไป step ที่3
オラが相手だ。
ก็ยังท้องฟ้าเขียวอยู่
せい、どうだ。おり、行くぞ。めはめ。
แต่ Golden Pool นะครับ การันตี 1 Sparking เอ้า โบลี่มาว่ะ
そんな。
โบลี่มาการันตี Legend Limited แน่นอน 1 ตัวนะครับ
行くぞ。
แต่การที่มันเป็นท้องฟ้าสีเขียวนี่มันบั่นทอนมากเลยอะ
少し本気出すか。ほらよっと。
ถ้ากระจกแตกการันตีตัวละครใหม่ 100% ซึ่งแน่นอนมันไม่แตกให้ผมเห็นอยู่แล้วล่ะ ดูจากท้องฟ้าสีเขียวก็ จะคาดหวังกระจกแตกนี่เป็นไปไม่ได้นะ และ Legend Limited ตัวแรกที่เปิดได้ครับ
俺がやらなきゃ誰がやる。
โกคู3 หมัดมังกร
任せてよ。
ตามนั้นฮะ ตัวที่ดาวไม่ตันก็เปิดไม่ได้ ตัวเปิดได้ก็มีแต่ตัวดาวตันนี่แหละ เซลล์ผมก็ดาวยังไม่ตันนะ โกคู วาร์ปขึ้นเต่าก็ดาวยังไม่ตัน สงสัยผมต้องใช้วิธี ไปที่หน้า title screen กันหน่อยแล้ววะ อย่างที่ผมบอกนะครับ
ドラゴンボールレジェンズ。
อัปเดตวันนี้มันมี ตัวละครเซตใหม่ด้วยนะ
じゃあ行ってみっか。
ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำต่อจากนี้คือการ รีกลับไปที่หน้า title screen เมื่อกี้ใหม่ จนกว่า ผมจะได้ตัวละครเซตใหม่ ที่เป็นรูปเซตหน้า title screen ครบทั้ง6ตัว อันนี้เกือบครบแล้ว
いっちゃ行ってみっか。
มีตัวละครหมายเลข17ตัวเดียวที่ยังเป็นตัวเก่านะครับ ผมจะ รีให้มันครบเลย ผมไม่รู้ว่า วิธีนี้จะ ช่วยได้หรือเปล่า แต่ ผมต้องทำอะไรสักอย่างว่ะ มา
ドラゴンボールレジェンズ。
ドラゴンボールレジェンズ。
2,000 years later.
โอ้โห กว่าจะได้นะ นานมากนะครับเนี่ย แต่ว่าเราก็ได้มาแล้ว ขออนุญาต แคปไว้ โอเค มาเริ่มกันต่อ step 4 Supporter rate คูณ2
やるしかねえか。
ท้องฟ้าเปลี่ยนสีแล้วเป็นท้องฟ้าสีน้ำเงินนะครับ แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าแต่พอร์ตเดียวนะ แปลกๆ เสมอ เป็นฟูลธรรมดา ดันพลังชนะปกติทั่วไป การที่ผมไป ทำอะไรก่อนหน้านี้ตั้งนานนี่มันช่วยไหมนะมาดูกัน สปาร์กิ้ง
任務の邪魔をする者はまとめて。
เกมมันกวนตีนผมแล้วว่ะ
お前の
ได้จริงๆด้วย ได้ supporter อีก1ตัวนะครับ
少しは
แต่เกมมันกวนว่ะ ให้สปาร์กิ้ง Android 13 มาแต่เป็นตัวเก่านะครับ มาจุ๊บเลเวล4แล้ว ไงต่อดี ไป step ที่5กันต่อครับ เพชรก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้ว
オラが相手だ。
แน่นอนผมเปิด 2 รอบเหมือนเดิมนะครับ เพราะเพชรผมมี 6,900 ผมก็จะเปิด 6,700 นั่นแหละ 2 รอบถ้วน ผมได้แอนิเมชัน โกคูบลูสู้กับโกลเด้นฟรีเซอร์นะครับ แอนิเมชันโกคูบลูนี่การันตี2 Sparking แน่นอนนะ มาดูกัน
かなりの。
ไหน Sparking อ่ะ นี่ไง
お前がナンバーワン。
ตามนั้นฮะ การันตี2 Sparking ไม่ได้หมายความว่า Sparking ที่ได้จะเป็นตัวใหม่
女
ก็จะได้แต่ตัวเก่าๆแบบนี้แหละ ได้ Sparking 3 ตัวด้วย
みんなは
貴様は。
มีแค่ปริมาณจริงๆ คุณภาพ เท่ากับศูนย์ โอเค สเต็ปสุดท้าย สเต็ปฟรี ของรอบที่2 มาดูกันต่อ
おめえをぶっ
ได้แอนิเมชันโกคูบลูกับโกลเด้นฟรีเซอร์อีกแล้วนะครับ แต่ท้องฟ้ากลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิม เสมอเหมือนเดิม เดจาวู เหมือนเพิ่งเคยเห็นเมื่อกี้ ดันพลังชนะเหมือนเดิม ถ้าดันพลังแพ้มีโอกาสได้ตัวใหม่นะครับ แต่ก็ พอรู้ว่ามีโอกาสได้ตัวใหม่มันก็จะดันพลังชนะแบบนี้แหละเทฟล่า เก่ากึก
俺は
俺は
俺をここから
สปาร์กิ้งอีกหนึ่งตัว
見せて
ฟรีเซอร์ฟูลพาวเวอร์ครับ หมดแล้วฮะ อ๋อ ยัง สเต็ปหมดแล้ว ใช่ แต่เรายังเหลือตั๋วนะครับ ก็ โอเค กดให้มันหมดไป กดได้ใบเดียวนะครับ โอกาสสุดท้าย เรท 5% สำหรับ Android 13 มาดูกัน แทบจะถอดใจแล้วล่ะตอนนี้
おめえはオラに勝てねえ。
โอ้ยแต่ว่า ของฟ้าสีฟ้าแล้วมียานจากโก้บินผ่านนะครับ สัญญาณที่ดีมากๆ ผมบอกเลย ต่อยชนะวะ
くぞ。
เป็นภูสีแดงนะครับ ไม่แปลงร่าง แล้วชนะเลย เฮ้ย ไม่มีตุ่มสคริปต์
ほう。
โอ
ではこいつはどうかな？
้สุดยอดฮะ จงเชื่อในพลังของ 5% นะ ขออนุญาตแคปไว้เลย เอาว่ะ นึกว่าจะต้องเกลือปิดคลิปนี้ซะแล้ว มาพอดีนะครับ เฮ้ย โล่ง ขออนุญาตแคปไว้อีกสัก หนึ่งรูป โอเค รอดแล้วเว้ย ไหนลองมาดูภาพอาร์ตตัวละครสิ สไลด์ อ๋อ เท่ระเบิด แต่ไม่นึกว่าจะเป็น support type นะฮะ ก็ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ส่วนใครที่จะเปิดก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ